คนมีเจ้าของคือราศีมีคนดูนะครับราศีราศีราศีมีทุนครับโอ้ยพี่หเดินมาทำไมเดินมาทำไมเขามีสายตาอันตรายยาวไกลวันนี้ให้ระวังด้วยขอบคุณมากค่ะที่เลือกค่ะ การที่เราไปหลงรักคนมีเจ้าของไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติมีอยู่จริงในประเทศนี้มีอยู่จริงในโลกใบนี้แต่เราไม่ได้เคยไปกระทําอะไรที่ผิดศีลธรรมที่เกิดขึ้นจากวัจีกรรมและกายกรรมมันเป็นมนโนกรรมในดวงจิตที่มันเปลี่ยนแค่ความคิดเพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้และถ้าเกิดคุณจะทายแน่นอนราศีพฤษภก็มีสิทธิ์เกิดพิจิกก็มีสิทธิ์เกิดตุลก็มีสิทธิ์เกิดแต่สามราศีที่กล่าวถึงเนี่ยเกิดหลอมแหลมเกิดปราบปรายชัดเจนและที่ใช่ คือรักจริงเลยนะราศีมิถุนราศีนี้คือราศีคนคู่ราศีนี้จะมีความลังเลรักคนยากชอบคนง่ายรักคนยากเป็นคนช่างเลือกและที่สําคัญในขณะน,นี้ดาวปัตตนคิคือดาวคู่ครองโคจรเป็นวินาแก่ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนก็แปลว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแอบรักคนมีเจ้าของแอบรักคนมีครอบครัวมากกว่าที่จะไปชอบคนโสตให้เขาดีถ้าตาย เขาทั้งเป็นคนดีทั้งเป็นคนที่เราควรจะรักก็ไม่รักไปรักคนมีเจ้าของเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของดวงจิตเป็นเรื่องของดวงใจจะไปห้ามกันก็ไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามทีก็ต้องระวังให้ดีอย่าให้ผิดศีลข้อ3นะครับและที่สําคัญเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นกับคุณที่เกิดในราศีมิถุนไปจนถึงวันที่29พฤษภาคมปีหน้าหลังจาก29พฤษภาปีหน้าคุณจะเจอคู่แท้ ที่จะสมปรารถนาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลท,ที่ว่ามานี้จึงนํามาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฝันตรงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ดวงชะตาจะหลงรักคนมีเจ้าของชั้นทูงครับป้า้าไปยังพูด คนเดียวที่บ้านอยู่แบบสงสัยแบบว่าดวงจะตามมาจับว่าอยู่บ้านไี่คุยคนเดียวนะอย่าว่าดิว่าคุณแม่ท่องรือตัวคุยคนเดียวค่ะ พูดอะไรทำไมให้เด็กมันจับได้ซู่กอบอกว่าเขา้องน้ําก็บอกฉันนั่งสีดีกว่าเพราะว่าใต้หวันเขามาคับใี่ผู้ชายนั่งสีแล้วของน้ำจะได้ไม่เหม็นแล้วก็ชุมผู้กระถางพริกป้าคุยกับใครคุยคนเดียวคนเดียวคุยคนเดียวทุกที่ไม่จะเป็นในรถอยู่บ้านคนเดียวเฉยเฉยข้างบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านไม่มีคนอยู่แล้วเพราะว่าเขาคิดว่าที่นี่เฮียนมาทุกวันนี้มีคนอยากรู้ว่าพี่หนงอยู่คนเดียวไม่เงาเลยไม่ละคะเอาอยู่คนเดียวจนชินแล้วก็คิดว่าถ้าจะเอา ใครมาอยู่ด้วยสักคนหนึ่งคงจะลำคาญเนี่ยมันไม่มันมันไม่เขาลำคาญเราหรือเราลำคาญเขาลำคานเขาคนไม่กล้าจะไม่พี่ปนองเคยมีแฟนตอนหัวเหรอมีแฟนก็ได้อายุเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่ล่าสุดเลยถ้าเป็นตายจะคบกันสักตอนตอนตอนสามสิบมั้งสามสิบแล้วก็เลิกกันไปเขาไม่มีอะไรก้นนะเมื่อผ่านไปสักห้าปีที่แล้วอ่ะตอนนี้จะหกสิบแล้วนะเราอ่ะ ทำมาหมดและในวงการมีอยู่ไม่ได้ทําคือ2อย่างคือ1ผู้จัดสองผู้กํากับไม่ได้ทำสองอย่างไม่เอาเลยช่นดีเห็นเพื่อนทุกคนที่ลงหน้าที่นี้แล้วนะก็เครียดมากแต่ว่าทุกวันนี้ทํางานกลับมาทํางานเยอะขึ้นหรือยังก็มีแบบปลายเลยๆงานของพี่ที่ไปเดินตามห้างเหรอไม่เคยรู้งานในสมุดไปเซ็นกั้ไปเดมอไปนี่คืองานคอนึกว่างานเดิโชว์ตัวเหรอไปงานนี่วเหรอไปเด ไปเดินออะไรอ่ะไรซื้อของซื้อหนังสือเขาไปนิทานสุกแล้วลูกเขาฟุ่มเฟืไงเขาก็เดินเขียนของแม่ห็นแล้วมันมาจะ้วแทบบ่อยนี่เรื่องจริงู้พักษ์ู้อะไรวะอาการแบบนี้อาการแบบนี้เป็นของคนอยู่สามแบบกระเพงเติมฮอร์โมนเยอะไปหน่อย ตอนเด็กๆทีมอาคมเยอะไปหน่อยครัสองไวยทองสามอย่าพูดคนเดียวไอ้พูดคนเดียวนี่มึงพูดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะแล้วจะพูดต่อไปด้วยเอาวัตถุมงคลมาเกิดจะพูดกับพูดพูดกับวัตถุมงคลนะวัตถุมงคล อันนี้จะรับฝากมาให้เลยนะอันนี้เรียมมาอย่างสวยเลยนะครับพระพรมพักพิมเล็กนะครับวัดอินนะครับบางขุนพรหมนี่เองนะครับจะให้ท่านแบบลิขิตให้เจอคู่แท้พะตรีมูลติธิวัดโบขวานพะตรีมูลตินะครับสามสามอย่างเลยนะคะรักความรักการงานสุขภาพถูกต้องแล้วก็เหรียญเทวดาพระประหัสบดีสถาบันพยากรศาสตร์นะครับต่อไปเลยค่ะ อะไรนะวิลล่าเลยวิลล่าโมริดาหนึ่งหมื่นบาทเดือนะครับยังไม่ครบคนเลไหนเออสองสามโอ้ยต้องทำได้เงินควันถุงจากทางรายการและห้องพักพร้อมแม่บ้านและหูเงี้ยวเขี้ยวขอจากวิลล่าโอริดาค่ะยอดเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยว มุ่นหายแล้วเพราะอาจารย์รักช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมครับอ่หลังจากอาจารย์รักเสร็จอาทิตย์หน้าต้องกลับมาเจอพวกเรานะคะเฮ้ยอะไเอ็มมี่บ้าป่าวอะไรอะไรนะม้ากระซิบเด้๋ยวาชอบกนหอมต้นหอมบ้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการศึก12ราศีอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ไปแล้วสวัสดีค่ะผมเชื่อว่าบุญเท่านั้นที่จะติดตามตัวตนไปทุกชาติภพ แล้วบุญอะไรที่เป็นบุญใหญ่แล้วเกิดอนิสงค์ของผล,ลบุญในชาตินี้ตามพุทธบัญญัติได้กล่าวถึงพิธีการกรานกระถินหรือพิธีทอดกระถินประจำปีพุทโธงทรงมีพุทธบัญญัติด้วยว่าพระสงฆ์ที่ถือจำนำพรรษาในวันเข้าพรรษาหลังจากนั้นไตรมากคือ3เดือนออกพรรษาวันมหาปราราออกพรรษาพุทโธงสเสด็จกลับมาจากสวรรค์พันดาวดึงเราตักบาตรเทวกันใช่ไหมครับ เราตักบาตรเทวเดวออกภาษาและหลังจากวันออกพรรษาแล้วคือวันแรมหนึ่งคเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวัน 95. ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหนึ่งเดือนตรงนี้คือเทศกาลทอดกระถินตามพุทธบัญญัติถ้าเกิดวัดทัท่วไปก็จะมีสาธุชนที่มีจิตศรัทธาไปจองกระถินวัตนั้นอาจจะเป็นหนึ่งลายหรือเป็นกระถินสามัคคีโดยมีภาพพระกระถินเป็นองค์กระถินและมีบริวารกระถินวัตถุกระถินเช่นมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสงฆ์หรือจตุประจัยที่จะทําการสร้างซ่อม พระอารามนั้นแล้วอานิสงส์แห่งกระถินเนี่ยจะรุนแรงและชัดเจนกล่าวคือเมื่อใครก็ตามไปยืนประกาศทอดพระกระถินหมายถึงเจ้าภาพและคณะกรรมการในพิธีกระถิประจำาปีแล้วนั้นให้เปล่งคำอธิฐานต่อหน้าองค์พระปฏิมาว่าขออานิสงส์แห่งการทอดพระกระถินตามพุทธบัญญัตนินี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าให้มีทรัพย์ให้มีสมบัติให้มีปัญญาให้มีความสำเร็จจากสันทะุริยะจิตวิมังสานั้นทุกป,ประการเถิด แลวผมก็นําประชาชนทอดกรถินทุกปีปีนี้ผมนําประชาชนทอดกรถินเพื่อนําจัตุปัจจัยซื้อที่ดินมูลค่า13ล้านณวัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาเพื่อซื้อที่ดินถาวายวัดถาวายเป็นพุทธบูชาและถาวายแด่ดวงวิญญาณเท้าสุรานารีก็เรียนเชิญไปได้เลยนะครับแล้วในวันที่4พฤศจิกายน ผมจะนำสาธิชนไปทอดกรถินใหญ่ประจำปีก็ขอให้ชาวพุทธทุกท่านเห็นความสำคัญของกรถินประจำปีนี้จะได้เกิดแรงสามาคีและเกิดบุญยะสามาคีเป็นบุญวิถีของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศครับ